สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบบาทย่าโม ที่หลานเติบโตเพราะคุณแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามาเป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะความยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหลังเพลิดเพลวไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเอื้อมบาทย่า ตรง คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพธิ์สง่า คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือ ใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสดดี วีรชน ใครไหว้ใครบน ได้ดัง อธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบป่าจ้า โม แต่เล็กจนโต เห็นย่า ตั้งงา จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม สวัสดีพี่น้อง <laughs> เฮ็ดงานพี่น้องมื้อนี้พับถุง <laughs> อยู่ผู้เดียวบัดนี้ก็เลยเกเรนิดหน่อย <laughs> เดี๋ยวพับต่อพี่น้อง <laughs> ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน <laughs> เอาไหมเอาไหม สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ แทบป่าจ้าโม แต่เล็กจนโต เห็นย่า ตั้งงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยัน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่าโม <laughs> จบว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เก็บกัน <laughs> เดี๋ยวผู้เฒ่าอยู่มาด่า <laughs> พวกอาม่าอยู่มาด่าห้องเพิ่นพี่น้อง <laughs> แอบแอบ